เปลี่ยนชื่อใน ไอจี ของตนเองทำยังไง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในคลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาเปลี่ยนชื่อ ไอจี ของตนเองเนาะไม่ว่าจะเป็นชื่อเล่นหรือว่าชื่อผู้ใช้งานนะคะ ขั้นตอนแรกถ้าหากเราพร้อมแล้ว ให้กดเข้าไปที่ ไอจี ได้เลย หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราไปที่รูปโปรไฟล์ของตนเอง ด้านล่างขวามือค่ะ จากนั้นเราจะอยู่ในหน้าตาแบบนี้ ให้ทุกคนกดแตะไปที่คำว่า แก้ไขโปรไฟล์ ทีนี้นะคะทุกคนเขาก็จะโชว์ชื่อแล้วก็ชื่อผู้ใช้งานให้เราเนาะสำหรับใครที่ต้องการเปลี่ยนชื่อตัวนี้นะ ชื่อเฉยๆเนี่ยก็ให้กดแตะเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็กดลบชื่อเดิมออก เปลี่ยนชื่อใหม่ใส่เข้าไป ทีนี้ให้ทุกคนมาทำความเข้าใจบริเวณนี้ก่อนนะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนชื่อของเราได้เพียง 2 ครั้งภายใน 14 วัน คืออะไร 2 ครั้งภายใน 14 วัน ก็คือ 7 วันเปลี่ยนได้ 1 ทีนะคะทุกคน โอเค ถ้าใครเข้าใจแล้วก็กดติ๊กถูกได้เลยสำหรับน้ำนะคะ น้ำจะไม่เปลี่ยนอันนี้แค่สมมุติให้ท่านผู้ชมดูเนาะสำหรับใครที่โอเคกับชื่อนี้แล้วก็กดติ๊กถูกมุมบนขวาได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาเปลี่ยนชื่อผู้ใช้งานก็ให้เรากดแตะไปที่คำว่าชื่อผู้ใช้งาน อันนี้ถ้าหากเรากดเปลี่ยนวันนี้นะคะ แล้วเราต้องการเปลี่ยนชื่อผู้ใช้งานอีกที เราเนี่ยจะต้องรอ 14 วัน หรือเอาแบบง่ายก็คือต้องรอ 2 สัปดาห์นะคะทุกคน เราถึงจะมาสามารถเปลี่ยนตรงบริเวณชื่อผู้ใช้งานได้อีกครั้ง อันนี้ใครต้องการใส่ชื่ออะไรก็ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ อึ๊บอึ๊บแล้วก็กดติ๊กถูกมุมบนขวามือได้เลยค่ะ เมื่อเรากดติ๊กถูกมุมบนขวามือ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเปลี่ยนชื่อแล้วก็ชื่อผู้ใช้งาน ทีนี้ให้เรากดออก และกดติ๊กถูกมุมบนขวาบริเวณนี้อีกทีค่ะ ติ๊กถูกนะ โอเค อันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ